เหตุการณ์ในนครหลวงเป็นบ่วงค่าขอไว้ จากไผดีไผคลายบทนิทานของเจ้าเล็ง เสียงบทก่อนบ่อ่อนแต้มเริ่มไขแย้มเป็นปองแปว
เอาอาร์ตไปอาร์ต อย่ามาเบิ่งหน้า
แม่นครับ
คือกล้องไหลแท้
อันนี้เพิ่นเติมใหม่พี่น้องเติมใหม่
ดาราดังเนาะ <laughs> ทำนองซ้ำสูง
ทำนองซ้ำสูง นะ
อะไรนะ ทำนองปลาจีนอะไรทำนองปลาจีน
เอาเอาเอาลงไทยๆให้เพิ่นฟังก่อนต่อให้แกเนี่ยว่าปากเบาอะล่ะ
เริ่มไขแย้มเป็นปองแปว
ศึกศัตรูบ่คาด บ่
ว่าขาแก้ว
ศึกศัตรูบ่ฆ่าแก้ว
ศึกศัตรูบ่คาดแคล้ว เป็นแนวทวงมาเทินถม แฟนผู้ชมคอยติดตาม เรื่องเล่าให้มันหู ดูให้มันถึงผมฟังล่ำให้ถึงแกน สายแน่นของครูซอนกำลังฮอนเติมทวี
มาแล้วนะ คุณเพชรแหลมสิงห์มาแล้ว
ทำนองปลาจีน
ทำนองปลาจีน
ใจเกินร้อยต้องเต็มที่ ทุกนาทีสลับไป ให้ท่านใจท่านเวลาค่านิยมสมัยนี้ บทกวีทางหน้ารอเวลาแถลงเรื่อง ยุติฉากใน ยุติฉากในเมือง หันมาฟังบอลสีเตย แล้วเดินเรื่อง ต่อนิทาน เฮามา เตย